เมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์มากขึ้นนะครับ เราจะคุ้นเคยคำศัพท์มากขึ้น และที่สำคัญเราจะสามารถคาดเดาความหมายของคำศัพท์ที่ไม่รู้จักได้ง่ายมากขึ้นครับ สุดท้ายครับ การเรียนรู้คำศัพท์ก่อนอ่าน หรือรู้จักความหมายของคำศัพท์ก่อนอ่านเนี่ยจะเสริมสร้างทักษะการอ่านเชิงวิเคราะห์ได้ เมื่อเรารู้คำศัพท์ เราสามารถวิเคราะห์แนวคิดหลักของบทความและประเมินมุมมองของผู้เขียนได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ งั้นเรามาเฉลยกิจกรรมจับคู่คำศัพท์กับความหมายกันเลยดีกว่าครับ ลองทำแล้วเป็นไงบ้างครับ มั่นใจในคำตอบของตัวเองไหมครับนักศึกษา ถ้ามั่นใจมาเฉลยกันเลย ข้อ 1 ครับเป็นตัว A นะจำได้ไหมครับ ข้อ A distract distract ที่เป็น verb หรือคำกริยานะครับ ความหมายที่ถูกคือข้อ 7 ครับ to take someone's attention away from what you are doing to take someone attention away from what you are doing ครับdistract หมายถึงดึงความสนใจหรือเบี่ยงเบนความสนใจนั่นเองครับ ข้อ B ครับ fatigue fatigued เป็น noun หรือคำนามครับ ตรงกับความหมายข้อไหนครับ ข้อ 1 ครับ feeling extremely tired or exhausted feeling extremely tired or exhausted นะครับ รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมากหรือหมดแรงนั่นเองครับ ข้อ C ครับ detox detox อันนี้เป็นคำนามนะครับ ตรงกับความหมายข้อ 3 ครับ taking a break from unhealthy habits to feel better taking a break from unhealthy habits to feel better แปลว่าการหยุดพักจากพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจนั้นดีขึ้นครับ ข้อ D ครับ influence influence เป็น verb หรือคำกริยานะครับ นักศึกษาจับคู่ข้อ D กับหมายเลขไหนดีครับหมายเลข 4 ครับ to affect or change the way someone thinks or acts to affect or change the way someone thinks or acts ครับแปลว่าส่งผลกระทบหรือเปลี่ยนแปลงวิธีคิดหรือการกระทำของใครบางคนครับ ต่อมาครับข้อ E ครับ dependence dependence เป็นคำนามครับ ตรงกับความหมายข้อ 8 Relying too much on something or someone. Relying too much on something or someone. การพึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือใครบางคนมากเกินไปครับ ข้อ F ครับ Mindful Mindful เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์นะครับ ตรงกับความหมายข้อไหนนักศึกษา match กับตัวเลขไหนครับ ข้อไหนครับ ข้อ 5 ใช่ไหม Paying full attention to what you are doing in the present moment. Paying full attention to what you are doing in the present moment. การให้ความสนใจครับอย่างเต็มที่กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในปัจจุบันครับ ให้ความสนใจใส่ใจได้หมดเลยนะครับ ข้อ G ครับ well-being well-being เป็นนามหรือคำนามครับ ตรงกับความหมายหมายเลขไหนครับ ข้อไหนดีครับ ข้อ 6 ครับ A state of being healthy and happy. A state of being healthy and happy. สภาวะของการมีสุขภาพดีและมีความสุขนะครับ พูดง่ายๆคือการมีสุขภาพดีและมีความสุข ต่อมาข้อ H ครับ Boundaries Boundaries เป็นนามหรือคำนามครับ นักศึกษา match กับข้อ 9 ถูกต้องนะครับ Limit you set to protect your time, energy or feelings. Limit you set to protect your time, energy or feelings ครับ ขอบเขตที่คุณกำหนดไว้เพื่อป้องกันเวลาพลังงานหรือความสุขของตัวเองนะครับ ข้อ I ครับ overstimulation overstimulation เป็น noun หรือคำนามครับ ตรงกับความหมายข้อ 2 Something that has too much activity or input making it overwhelming. Something that has too much activity or input making it overwhelming ครับ บางสิ่งที่มีข้อมูลมากเกินไปจะทำให้เรารู้สึกท่วมท้นครับ การได้รับสิ่งกระตุ้น การได้รับสิ่งเร้าจนมากเกินไป และทำให้เรารู้สึกหนักนะครับ รู้สึกท่วมหัวไปหมดเลย ข้อสุดท้ายครับ ข้อ J ครับ thoughtful thoughtful เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ครับ อาจารย์คนนี้ง่ายมากเพราะอะไรครับ เพราะเหลืออยู่ 1 ตัวใช่ไหม1ข้อ คือข้อ 10 ครับ Carefully considering things to show care and consideration for others. Carefully considering things or show care and consideration for others. การพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบเพื่อแสดงความห่วงใยและคำนึงถึงผู้อื่นครับ ลองตรวจสอบคำตอบของตัวเองดูนะครับ ใครจับคู่ถูกต้องหมดมีไหมครับ นี่เก่งมากเลยครับ ก่อนจะจบบทเรียนนี้นะครับ ผมขออนุญาตสรุปความสำคัญของการเรียนรู้คำศัพท์ก่อนที่จะทำการฝึกการอ่านก่อนนะครับ 1. เรียนรู้คำศัพท์ช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาได้แม่นยำขึ้นครับเรียนรู้คำศัพท์ช่วยลดความสับสนในการอ่านบทความหรือเอกสารภาษาอังกฤษนะครับ การเรียนรู้คำศัพท์ช่วยพัฒนาทักษะการเดาความหมายของคำจากบริบทได้ครับ และการเรียนรู้คำศัพท์ทำให้เราสามารถใช้คำศัพท์ได้อย่างถูกต้องในการสื่อสารครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมสำหรับการอ่านบทความเกี่ยวกับ AI แล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไว้เจอกันบทเรียนหน้าครับ